ลักษณะทางกายภาพและภูมิประเทศของทวีปแอฟริกา หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก มีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ล้านตารางกิโลเมตร หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดบนโลก ชาวยุโรปมักเรียกทวีปแอฟริกาว่าทวีปมืดหรือกาฬทวีป เนื่องจากเป็นทวีปที่ไม่มีคนรู้จักมาก่อนและยากต่อการเดินทางสำรวจ เป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของทรัพยากรธรรมชาติ ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ สามสิบเจ็ด องศาเหนือถึง สามสิบห้า องศาใต้ และลองจิจูดที่ สิบเจ็ด องศาตะวันออกถึง สี่สิบห้า องศาตะวันตก อยู่ทางตอนใต้ของยุโรปและทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย มีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดงเป็นเขตกั้น มีเส้นศูนย์สูตรผ่านกลางทวีป ทิศเหนือจดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและช่องแคบยิบรอลตาร์ ทิศใต้จดมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรอินเดียและทะเลแดง ทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแอตแลนติกและอ่าวกินี ลักษณะภูมิประเทศ แบ่งได้เป็น เจ็ด เขต คือ หนึ่ง ที่ราบ ที่ราบแบ่งได้เป็น สอง เขต คือ หนึ่ง ที่ราบดินดอนสามเหลี่ยมและที่ราบตะกอนน้ำพา ที่ราบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์และที่ราบตะกอนน้ำพา เป็นที่ราบที่เกิดจากการตกทับถมของตะกอนบริเวณปากแม่น้ำ มีลักษณะเป็นที่ราบขนาดใหญ่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ ที่ราบชายฝั่งทะเล ที่ราบชายฝั่งทะเลของทวีปแอฟริกา เป็นที่ราบที่มีลักษณะแคบๆ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงกระจายอยู่ทั่วทั้งทวีป ที่ราบชายฝั่งที่พบอยู่จะอยู่บริเวณทิศตะวันตก และที่ราบชายฝั่งตะวันออกของโมซัมบิก สอง ทะเลทรายและซาเฮล ทวีปแอฟริกามีทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและมีพื้นที่มากที่สุดในโลก ทะเลทรายอื่นๆ ได้แก่ทะเลทรายคาลาฮารีและทะเลทรายอีสเทิร์น บริเวณทะเลทรายจะมีระดับน้ำใต้ดินตื้น มีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเรียกว่าโอเอซิส เป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่มาก สาม แอ่งแผ่นดิน แอ่งแผ่นดินเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ต่ำกว่าพื้นดินโดยรอบ เกิดจากการทรุดตัวของแผ่นดิน แอ่งที่สำคัญคือ แอ่งกันตารา แอ่งทาอูเดนี และแอ่งคองโก สี่ ที่สูงและที่ราบสูง ภูมิประเทศโดยส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกาประกอบด้วยเทือกเขาและที่ราบสูงภายในทวีป ที่ราบสูงที่สำคัญคือที่ราบสูงเอธิโอเปีย เป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ของทวีปแอฟริกา โดยมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน เมตร และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์อีกด้วย หุบเขาทรุด เป็นลักษณะของหุบเขาที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกตามแนวรอยเลื่อน ทำให้เกิดการทรุดตัวของแผ่นดิน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศแบบหุบเขาทรุด คือภูเขาคิลิมันจาโร สูง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา ภูเขาและเทือกเขา เทือกเขาของทวีปแอฟริกามีลักษณะเป็นแนวยาวต่อเนื่องเป็นระยะๆ และพบกระจายอยู่ตามขอบทวีป ใกล้ชายฝั่ง เทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาแอตลาส เทือกเขาดราเคนเบิร์ก เทือกเขาทิเบตี และเทือกเขาฮาลังกา เกาะและหมู่เกาะ เกาะมาดากัสการ์เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดีย มีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตารางกิโลเมตร